สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดี ยามเย็นนะครับ ยามมื้อแลงอีสานบ้านเฮานะครับ คลิปนี้ผมจะพา มา ดูนาข้าวกอขอเตี้ยนะครับกอขอเตี้ย นี่คือ เขากอขอเตี้ยน้ำหลายนะครับ ที่เกิดหนอนนะครับ หนอนขึ้นกินใบ หลายซ้ำใดนะครับ นี่ครับ เห็นอันใบมันบ่ครับ นี่ใบใบที่มันขาดขาดหายเนี่ย พี่น้องคิดว่าหลายคนคิดว่ามันเป็นอย่างนะครับ นี่คือข้าวเกิดหนอนนะครับหนอนกินใบนะครับเด้อนี่เห็นบ่ครับ ใบเป็นด่างๆนี่ครับ หนอนกินใบอันตรายเด้อครับ หน้าเขา นี่ครับ มาดูชัดๆเลยกันเลยนะครับ ทุกคน เพราะว่าผมจะพา ทุกๆคนมาชมหลายวันนะครับ นี่ครับ ใบสีขาวขัดแบบนี้นะครับ นี่คือ หนอน เกิดหนอนนะครับหนอนหรือเสือร่าอย่างผมก็บอกจักนะครับ นี่ครับ ผมคิดว่าหนอนกินใบนะครับ เกิด ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยสีเขียว นี่ครับ ให้ยอดมันถอนนะครับ ผมคิดว่า นี่ครับ ส่วน หนึ่งกระตายไปเลยก็มีนะครับ เด้อนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ หลายนะครับ เป็นอยู่สองแปลงนะครับ แปลงนี่บ่เป็นนะครับ แปลงด้านบนนี่ครับ แปลงแปลงนี่บ่เป็น เป็นอยู่แปลงนี่นะครับ นี่ครับ อันตรายมาก มีทางเดียวคือฉีดยานะครับ ผมคิดว่าฉีดยาฆ่าหนอนนะครับ มีอีกแปลงหนึ่งนะครับ ผมจะพาทุกคนไปชมเบิง มาดูกันเลยนะครับ ไว้ดูเบิงไว้เป็นบทเรียนนะครับ เพื่อเฮาเฮ็ดนา เข้าปีต่อไปนะครับ ทุกคนจะได้รู้ว่าเออข้าว ทำไมไม่ขึ้นไม่งามนะครับ ขนาดใส่ปุ๋ยติดกันนี่ครับ ติดกัน นี่ แปลงนี้บ่เป็นนะครับ เห็นไหมครับ แปลงนี้ หน้าแปลงนี้นะครับ เพิ่นใส่เข่า สองอย่างนะครับ ข้าวสองอย่างนี่คือข้าวสามเดือนนี่ครับ ตัวนี้ข้าวสามเดือน ตัวนี้คือข้าวกอขอนะครับกอขอเตี้ยนะครับ เก็บเกี่ยวกับประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับ แต่ปัญหาคือ เกิดหนอนนะครับ นี่ แปลงนี่ครับ กินจดเกลี้ยงเลยตายเลยครับ นี่ครับหน้าเขาผู้ใดเจอแบบนี้บ่ครับ เห็นไหมครับทุกๆคน ตายเกลี้ยงเลยนะครับ เมื่อวานนี้ครับผมก็ลงคลิปอีกแปลงหนึ่งข้าวเกิดหนอนนะครับ นี่ครับ ตายเกลี้ยงไปเลยนะครับจุดกุดนี่ครับตายไปเลยเห็นไหมครับ กิน กินจนบ่เหลือเลยครับเด้อนี่ครับกินจนไม่เหลือนี่ เห็นไหมครับ ตายไปเลยนะครับ ขยายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับคนตายนะครับ คันผู้ใดมีแบบนี้ก็ รีบแก้ไขนะครับเด้อนี่ครับ คันพ่อพ่นยาก็พ่นไปนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจาก อะไรนะครับทุกคน นี่ครับใบใบมันเป็นด่างๆนะครับนี่ อาจจะมีหนอนหรือเปล่าครับนี่หนอนนี่เกิดหนอนนะครับ เซล่า หนอนกินใบนะครับกินไปเรื่อยกินกินไปยังกระตายนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ครับกระลายแบบสีขาวพอนะ นี่ครับ พอได้เจอแบบนี้ก็ลองอัดปุ๋ยหลายๆลองเบิ่งนะครับเด้อนี่ครับ วันนี้อัดหายก็ได้ครับ อย่าให้มันกินเยอะเกินไปนะครับทุกคน ถ้ามันกินเยอะเกินไปนะครับ นาข้าวจะเสียหาย เราจะแก้ไม่ได้นะครับนี่ครับ นี่หน้าน้ำนะครับน้ำไหลนะครับ เป็นหน้าติด ห้วยหนอง นี่ครับ ฟังนี่นะครับน้ำท่วมตายหมดแล้วนะครับไม่มีครับมีแต่แหนนะครับ แหนเต็มห้วยเต็มหนอง นี่ครับน้ำ ย่างไหลนะครับ ส่วนแปลงนี่นะครับ แปลงนี่ก็บ่เป็นนะครับ ปีที่แล้วนะครับปีกายนี่เขาเพิ่นงามๆนะครับแปลงนี้ แต่ละปีนี้เพิ่นบ่ได้เขานะครับนี่ครับ หน้าเขาวานนี่ครับ เขาบ่งามปานใดนะครับ นี่ครับ การทำนานะครับ ทุกคน การเกษตรไม่แน่ไม่นอนนะครับ ทุกคนนี่ครับ บางคนก็ได้ผลผลิตดีนะครับ นี่อันนี้ก็ตายหมดแล้วนะครับเหลือแต่หญ้าเขานกนะครับ ก็มีต้นเขานะครับ ขึ้นห่างๆนะครับ นี่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคน นี่ครับ นี่คือเลาะหน้าห้วยหนองนะครับนี่ครับผู้ใดมีหน้าติดห้วยหนองธรรมชาตินะครับน้ำจะไหลเป็นพิเศษ มีแต่น้ำนะครับไม่ว่าอยู่ที่ใดมีแต่น้ำแต่น้ำนะครับ แต่ว่าป่าบ่มีนะครับ นี่ครับ แถวนี้ก็เป็นโลกเหมือนกันนะครับเลยนี่ครับนะครับ สีขาวใบขาวขาวหมดเลยนะครับ นี่ครับแต่กอก็ใหญ่นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เพื่อนๆหลายๆคนเบิ่งไว้ครับ จากการวิธีการใส่ปุ๋ยของผม ข้าวเพิ่งได้สามอาทิตย์ไปปลายเด้อครับ เด้อนี่ครับ ยังมาห่อนหนึ่งเดือนนี่ครับ แต่กอกอใหญ่เห็นบ่ครับนี่ครับ เข้าสามอาทิตย์นี่ครับกอใหญ่แล้วตัวนี้ มันจะแตกออกมาเรื่อยนะครับคันมันได้กินปุ๋ยก็จะแตกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือวัตถุอินทรีย์ครับ มีเพื่อนๆนะครับ มาบอกว่าดินขาดวัตถุอินทรีย์นะครับ ก็เป็นความรู้ที่ดีมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับความรู้นะครับ ผมก็จะเอามาปรับเปลี่ยนใส่ในแปลงเขาของผมเองครับ ผู้อื่นบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าผมจะใช้เองนะครับ ทุกคนนะครับ การมีคนมาแนะนำนะครับ การที่เราลงคลิปแล้วมีคนมาแนะนำสำหรับผมปลื้มใจมากเลยดีใจมากเลยนะครับ การสำหรับคำแนะนำนี่ครับของผมนี่ครับนี่มาพามาเบิ่งต้นเดียว ต้นเดียวก็แตกกอได้นี่ครับ เห็นบ่ครับ ต้นเดียว นี่กำลังแตกกอนี่ครับ มาเบิ่งหน่อยๆต้นมั่งนะครับ เบิ่งกอใหญ่ดูข้าวต้นเดียว นี่ตัวนี้ก็แตกกอแล้วครับ เห็นบ่ครับเนี่ยตัวนี้ก็แตกกอแล้วครับ เห็นบ่ครับ ตัวนี้มีอยู่สองต้นแต่ตัวนี้ก็แตก ตอนนี้นะครับ เขาผมต้นเดียวสองต้น กำลังจะขยาย ต้นหลายๆต้นนะครับแล้ววิธีการใส่ปุ๋ยของผม ใส่ทีละนิดทีละหน่อยครับแต่ว่าใส่หลายครั้งได้ผลนะครับแล้ว วัตถุอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ กระตุ้นนะครับกระตุ้นรากนะครับ ให้ ในน้ำในดินมีปุ๋ยวัตถุอินทรีย์นะครับ อย่างที่ เพื่อนๆทุกคนนะครับอาจารย์ เขามาแนะนำก็นะครับดีมากเลยนะครับเห็นบ่ครับนี่ครับกำลังแตกกอนะครับนี่ครับนี่ กำลังแตกกอ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เบิ่งทุกวันนะครับ ฝากติดตามเลยนะครับนี่ครับ กำลังแตกกอขยายกอใหญ่นะครับ นี่ครับตัวนี้ขึ้นที่หลังนะครับเดี๋ยวผม อัดปุ๋ยใส่ อีกนะครับ กำลังขยายกออันนี้ขี้งัวนะครับขี้งัว ผมเอาใส่นี่ครับ ละลายน้ำเลย นะครับ แล้วพามาเบิ่งมุมนี้มากนะครับ มาดูมุมนี้ มุมนี้มันงามก้อนกับแตกกอใหญ่ครับมาเบิ่งต้นนี้หน่อยมากนะครับจาก ต้นใหญ่มาดูต้นเล็ก ต้นเล็กๆเป็นจังไดซุ่มขึ้นที่หลัง นี่ครับ เอาต้นน้อยๆก่อนนะครับจากต้นน้อย มาเบิ่งต้นเล็กๆนะ นี่ครับต้นเล็กต้นเล็กๆผมก็กำลังจะขยายกอเหมือนกันนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ครับ ฝากติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องหลายๆคนเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ครับกำลังจะขยายแตกกอนะครับ อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็จะแตกกอใหญ่กว่านี้ แตกกอไว้นะครับ นี่ครับ เพิ่งอัดปุ๋ยไปนะครับแต่ว่าผมใส่น้อยๆ พร้อมกับขี้งัวนะครับนี่ครับปุ๋ยขี้งัวของผม ในน้ำ นะครับ จะเพิ่มความเขียวใจมันเขียวตลอดนะครับ นี่คือ ผู้ใดอยากได้เขาหลายเขามาติดตาม ชมรับชมได้เลยพี่น้องรับชมในคลิปของผมได้ได้เขาหลายแน่นอนนะครับได้เขาขายเป็นหนึ่งร้อยกระสอบแน่นอนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทดลองเองเลยพี่น้อง ทดลอง ลงคลิป ให้ทุกคนเบิงอัปเดตให้เบิง เรื่อยๆนะครับนี่ครับแปลงข้าวมีหลายๆ พื้นที่นะครับหลายๆแปลงหน้าที่ผมลง แต่ผมลงบ่อยที่สุดก็คือแปลงหน้าของผมนะครับนี่ครับ นี่ เขียวเลยเห็นบ่ครับนี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับเป็น กำลังใจนะครับให้ช่องโชคกมลนะครับนี่ครับ